คนที่มันเคยทำเฮียใส่เราแม่งกูบอกมึงอย่าไปงอนดิและใครบอกว่ากูมึงเข้าไม่ได้เกมแล้วกูทำมาตั้งแต่กูมอหนึ่งแล้วคนที่มันผิดกับกูกูากบอกให้มึงรู้ไม่มีใครเข้ามองมึงร่ในโนรานมาเซเดยอยู่ในเมืองเซเดนสกับเพื่อกบอกหนึ่งและกูเคยเรียกมึงพี่จนมาถึงตอนนี้กูนั้นไม่ใช่น้องมึงชีวิตกูโคตรจะแค่กูเลยต้องดูดบุหรี่แมาผก็อนสฟ้าพวกเพื่อนปลามมึงไม่เคยมามองในชีวิตกูจริงๆกูไม่เคยใช้แบบในละครกูอยู่ในสตูยังไม่ได้นอน I'm go come all these bitches wanna fuck that go young me, y'all Driving in the Benz truck Baby, I was on to All the bitches in the Instagram They look fake as fuck Turn cash on me, mochi, but I baby I can't show no love Don't play with my body, bitch, I'm a thug Make it look good, it's good, I the I ain't you any pants Le Bang, Pan, you need jeans I'm I told my brother we gon' be rich forever Shit, tea And I'ma pop this pink pill But I am bitch, I'm young, baby, back in the field Yeah, lately I've been ballin'. ทำยังไงต่อแม่กูบอกอย่าไปท้อดิ uh oh. คนที่มันเคยทำเหี้ยใส่เลาแม่กูบอกมึงอย่าไปงอดิ uh oh. และใครบอกว่ากูมึงนเข้าไม่ได้เกมแล้วกูทำมาันต้งแต่กูมอนึ่ง <Okay. S 1> และคนที่มันผิดกับกูกูจะกบอกให้มึงรู้ไม่มีใครเข้ามองมึง uh oh. r i ้เ n ื้อไร a เนมาร์ i t ดี้อยู่ในเ e ืองเซเดสกับเพื่กบอกนึง uh oh. และกูเคยเรียกมึงพี่จนมาถึงตอนนี้กูน,นั่นไม่ใช่น้องมึงชีวิตกูโคตรจะเครียดกูเลยต้องดดบูลลี่ม่ขอสองหนึง่ง uh oh. Jangan ni, ni tu. Ni pun kalau papi saya kau hati.